รีบปั่นจักรยานมาเร็วเข้าวันนี้มีอะไรบางอย่างจะมาเซอร์ไพรส์
มีอะไรเหรอพี่ฝน
มาเร็วเข้าทางนี้ทางนี้เราจะต้องรีบเข้าไปในเมือง Brookhaven กันนะ
ในเมือง Brookhaven เขามีอัปเดตอะไรหรือไงอะ
ใช่มีอัปเดตใหม่เร็วเข้าด้านหน้านั้นเลี้ยวขวา
ขวาไหนเนี่ย
ทางขวามือนี่ไงขึ้นไปทางข้างบนนี่นะ
อ๋อได้เลยทุกคนเลี้ยวขวา
ใช่เลี้ยวขวาไปบนถนนเส้นนี้เลย
แล้วไปทางไหนต่อพี่ฝน
จอดรถตรงนี้แหละ
ตรงแยกเนี่ยนะ
ใช่จอดได้เลยเพราะว่าวันนี้ Brookhaven เขามีการอัปเดตบ้านหลังใหม่ Summer House
บ้านหลังใหม่บ้านฤดูร้อนเหรอ
ใช่บ้านฤดูร้อนแสนสวย
ว่าแต่ว่าเราจะสร้างบ้านกันตรงไหนอะ
นี่ไงสร้างบ้านกันแถวนี้แหละ
พี่ฝนสร้างตรงนี้ใช่เปล่า
ใช่เพราะว่าจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ทะเลได้ด้วย
ถ้าอย่างนั้นพี่จะสร้างตรงข้ามเลยแล้วกัน
ได้เลยได้เลยบ้านหลังใหม่จะอยู่นี่เลยพวกเราว้าวจะต้องออกมาสวยอย่างแน่นอนเน่มีดวงดาวเปล่งประกายให้ด้วย
เปิดได้แล้วฉันยังไม่เห็นบ้านเลย
นี่ไงเปิดแล้ว
โอ้บ้านกว้างมากเลยอ่ะ
ใช่บ้านอย่างกว้างเปลี่ยนสีได้หรือเปล่า
น่าจะเปลี่ยนได้นะพี่ฝนนะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันจะต้องทดลองดู
เปลี่ยนได้ลองเปลี่ยนดูดิ
โอ้โหตื่นเต้นชะมัดเลย
นี่ไงพี่เอกก็สร้างเหมือนกัน
จริงด้วยพี่เอกสามารถสร้างบ้านฝั่งตรงข้ามได้จริงๆนี่นะ
นี่ปุ่มอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
นี่ไง
มีการเปิดปิดประตูหน้าต่างได้อัตโนมัติเหรอ
น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะม่านพับอ่ะ
ม่านพับเหรอ
ใช่ม่านพับที่เปิดปิดได้เองอ่ะ
จริงด้วยสินะเพราะฉะนั้นตอนนี้เปลี่ยนสีบ้านก่อนเลยก็แล้วกัน
เปลี่ยนเป็นสีอะไรอ่ะ
เปลี่ยนเป็นสีชมพู
งั้นพี่เอกเปลี่ยนบ้านของพี่เอกเป็นสีเขียว
ได้เลยได้เลยงั้นมาทางนี้เร็วเข้าเราจะต้องรีบเข้าบ้านกันแล้วล่ะ
เดี๋ยวก่อนฉันไปสร้างบ้านมั่ง
บ้านนายจะเป็นสีอะไรนะปุ๊กปิ๊ก
ลองทายดูดิพี่ฝน
ให้ทายอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
อาจจะเป็นสีเหลืองหรือไม่ก็สีม่วงหรือไม่ก็สีฟ้า
หลายสีแล้วนะนั่นน่ะ
เพราะฉะนั้นแน่ในบ้านนี้เราสามารถทำกับข้าวได้ด้วยนะ
มีโต๊ะตรงกลางด้วยเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าไอแลนด์หรือเปล่า
ไอแลนด์งั้นเหรอ
ใช่นี่มีเตาอบด้วย
แล้วก็มีตู้เย็น
มีตู้เย็นในตู้เย็นมีไอศครีมแสนอร่อย
ไอศครีมรสช็อกโกแลตด้วยนะ
ใช่เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้จะต้องอยู่ได้อย่างสบายใจแน่นอนแหละ
ฉันไปสร้างบ้านมาแล้ว
ไปสร้างบ้านมาแล้วเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวฉันขอสำรวจในบ้านก่อนก็แล้วกันว่าจะมีอะไรบางอย่างที่เราจะต้องตามหาความลับหรือเปล่า
บ้านนี้จะมีความลับด้วยเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเป็นธรรมเนียมที่เราจะต้องออกตามหาความลับนะ
โดยปกติแล้วความลับมีทุกบ้านเลยนะพี่เอกนะ
ใช่จะต้องมีความลับทุกบ้านเลย
มีบันไดขึ้นชั้น2ด้วยนะ
งั้นอย่ารอช้า
ทำอะไรอ่ะ
ขึ้นชั้นสองนี่มาทางนี้นี่คือห้องน้ำ
มีห้องน้ำข้างล่างแล้วก็ห้องน้ำข้างบนด้วย
ใช่ห้องฝั่งนั้นคืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็นห้องนอนมีเตียงข้างบนเตียงข้างล่างด้วยนะ
มีเตียงสองชั้นอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วอย่างเท่
ใช่อย่างเท่มาก ห้องนี้กว้างชะมัดเลย
ไม่แน่ใจว่าเป็นห้องอะไรพี่ฝนแต่มีเสื้อผ้าเต็มเลย
น่าจะเป็นห้องนอนเพราะว่าห้องนี้กว้างขวางที่สุดแล้วก็สามารถเปิดเตาผิงได้ด้วยนะ
นี่ไงแต่งหน้าได้ด้วยนะจะบอกให้
<laughs> จริงเหรอ
นี่ไงมีอุปกรณ์แต่งหน้าด้วย
จริงด้วยสินะที่นี่จะต้องแต่งหน้าได้นี่ไงแสดงว่าห้องนี้จะต้องเป็นห้องของพี่ฝนแน่นอนแหละ
แล้วบ้านฤดูร้อนทำไมถึงมีเตาผิงได้อะ
มีเตาผิงอ่ะ
ก็เท่ดีเหมือนกันนะ
ใช่เดี๋ยวก่อน ฉันว่าฉันเจอความลับแล้ว
ความลับอะไรอ่ะ
นี่ไงเจอความลับแล้วอยู่ในห้องน้ำ
ในห้องน้ำเนี่ยนะมีความลับ
ใช่นี่ไง มีที่เก็บตังค์ด้วย
ใครเขาเก็บตู้เซฟไว้ในห้องน้ำกันเนี่ย
<laughs> นี่ไงฉันเจอแล้วความลับอยู่ในบ้านหลังใหม่
ก็ดีเหมือนกันนะเก็บไว้ในนี้
ใช่แล้วที่สำคัญนะเราสามารถออกไปที่ระเบียงได้ด้วย
จริงด้วยนะเขามีระเบียงหน้าบ้านอยู่นี่นา
แล้วบ้านข้างๆนั้นบ้านใครนะสีเหลืองน่ะ
ก็ต้องบ้านของฉันอยู่แล้ว
บ้านนายเหรอ
ใช่แหละ
บ้านของนายเป็นสีเหลืองโอ้โหเข้ากับนายดีชะมัดเลย
ปกติก็เป็นสีเหลืองอะนะ
จริงด้วยสินะ
พี่ฝนรู้สึกว่าจะมี prop ใหม่มาด้วยนะ
มี prop item ใหม่อย่างนั้นเหรอ
นี่ไงเก้าอี้
เก้าอี้เหรอ
จะเรียกว่าเก้าอี้ได้ไหม
ไหนอ่ะ
เดี๋ยววางให้ดูก่อน
นี่ไงจริงด้วยมีเก้าอี้มาใหม่อย่างเท่เลย
นั่งได้หลายคนด้วยนะเนี่ย
ใช่สามารถนั่งได้หลายคนนอกจากเก้าอี้มาใหม่แล้วยังมีอะไรอีกอย่างนั้นเหรอ
มีที่คล้ายๆกับชิงช้า
มีชิงช้าเหรอ
ใช่คล้ายๆกันนะ
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนขอดูก่อนก็แล้วกันว่าจะมีอะไรอัปเดตมาใหม่ อ๋อนี่ไงน่าจะมี prop มาใหม่ แบบนี้ไม่ได้การแล้ว
อะไรอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนก็แล้วกัน
ลงมาข้างล่างนานแล้วข้างบนที่มีอยู่แค่นิดเดียวเอง
เพราะฉะนั้นตอนนี้นี่เลยจะต้องมาวางสิ่งนี้ไว้หน้าบ้าน
เป็นเก้าอี้ลังนกอะพี่ฝน
เก้าอี้ลังนกอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงนั่งได้สบายด้วย
จริงด้วยสินะนี่เลยที่พี่ฝนอยากจะนำเสนอ
อะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรนะที่กระโดด1 2 3นะ
อ๋อที่ใช้ชอล์กสีมาเขียนบนพื้นใช่เปล่า
ใช่ที่กระโดดไว้สำหรับที่พวกเราเล่นกันน่ะ
แบบนี้ก็ดีนะ
ใช่กระโดดไปนับ1 ถึง 10ได้ด้วยนะ
เดี๋ยวพี่เอกกระโดดบ้าง1 2 3 4 5 6 7อ้าว10เลยแล้วกัน
8 9 10ไง
กระโดดไม่โดนนะกระโดดไป10แล้วอ่ะ
<laughs> นี่ไงเขาอัปเดตมาอย่างดีเลยนอกจากของเล่นแล้วก็จะต้องมีเก้าอี้นี่ใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วเป็นเก้าอี้แบบนั่งได้2คนพี่ฝน
แล้วก็มีเก้าอี้ที่เป็นลังนกด้วยแบบนี้สบายเลยเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วเปลี่ยนสีได้ตามที่เราชอบเลยนะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะเปลี่ยนสีบ้างก็แล้วกัน แล้วที่เปลี่ยนสีอยู่ตรงไหนนะหาไม่เจอ
ต้องกดวางก่อนแล้วก็จะมีฟันเฟืองอยู่ทางซ้ายมือ
ต้องกดวางก่อนแบบนี้อ๋อเข้าใจแล้วนี่ไงเปลี่ยนสีได้จริงๆด้วย
ว่าแต่ว่าเราวางไว้ในบ้านของคนอื่นได้ด้วยเหรอเนี่ย
วางไว้ในบ้านเพื่อนไง
วางได้ทุกที่ปุ๊กปิ๊กยกเว้นบนถนน
ใช่น่าจะวางไว้ที่บ้านเพื่อนได้นะ
แบบนี้ก็ช่วยกันตกแต่งบ้านได้สินะ
ใช่จริงด้วยแสดงว่าเราจะสามารถตกแต่งบ้านของทุกอย่างให้กลายเป็นสีชมพูได้
ทำไมต้องเป็นสีชมพูอ่ะ
<laughs> ก็เป็นสีที่พี่ฝนชอบไง
แล้วมีอะไรอัปเดตอีกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันจะต้องทดลองดูงั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะวางเก้าอี้ไว้ฝั่งบ้านของพี่เอกบ้างก็แล้วกันว่าจะวางได้หรือเปล่า
ไม่ได้เป็นรูมเมทก็วางได้ด้วยเหรอ
น่าจะวางได้นะ
วางได้จริงๆนะเนี่ย
ใช่วางได้จริงๆ แต่เปลี่ยนสีได้หรือเปล่า
เปลี่ยนได้ดิ
นี่ไงเปลี่ยนสีได้
ทำได้หมดทุกอย่างยกเว้นเข้าไปอยู่ในบ้านใช่ป่ะ
แต่เดี๋ยวก่อน เกิดอะไรขึ้นน่ะ
มีอะไรอ่ะ
แย่แล้ว บ้านพี่ฝนเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
นั่นไฟไหม้ไม่ใช่เหรอ
ไฟไหม้เหรอ
แล้วไฟไหม้ได้ไงอ่ะ
แบบนี้ไม่ได้การแล้วจะต้องช่วยดับไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอกวิ่งไปเอาถังดับเพลิงก่อน
อุปกรณ์ดับไฟอยู่ไหนอะ แย่แล้วแย่แล้วแบบนี้น่าจะไม่ดีฉันหาถังดับเพลิงไม่เจอ
มาแล้วทุกคนพี่เอกหยิบถังดับเพลิงมาให้แล้ว
<laughs> เร็วเข้าเร็วเข้าจะต้องรีบไปดับไฟแล้วนะ
อ่ะรับถังดับเพลิงไปคนละหนึ่งถัง
นี่ไงรับมาแล้วทางนี้ทางนี้บ้านแย่แล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วอยู่ดีๆทำไมไฟไหม้ขึ้นมาได้เนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันเราจะต้องรีบดับไฟก่อน
รีบดับไฟกันเร็วทุกคน
นี่ไงนี่ไงรีบดับไฟชั้นล่างดับเรียบร้อยแล้ว
ยังมีตรงบันไดกับห้องน้ำด้วยนะ
นี่ไงฝั่งนี้ฉันจะต้องเข้าไปดับไฟในห้องน้ำก่อน
ดับไฟข้างนอกก่อนถึงจะเข้าไปข้างในได้
นี่ไงต้องระมัดระวังให้ดีด้วยนะ
ตอนนี้พี่เอกดับในห้องน้ำเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้พี่ฝนดับในห้องนอนชั้นล่างเรียบร้อยแล้ว
ชั้นบนกันเลยทุกคน
ชั้นบนชั้นสอง
โอ้ชั้นบนไหม้ทุกห้องเลย
โอ้โหชั้นนี้แย่แล้วพวกเราแบบนี้ในชีวิตจริงเข้ามาไม่ได้นะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยพี่ฝน
ไม่แน่ใจเหมือนกันจะต้องหาสาเหตุ
ทำไมไฟไหม้ได้ไม่มีอะไรให้ไม่น่าไฟไหม้อ่ะ
ไม่แน่ใจต้องลองดูก่อนไง
ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทางนี้
เอ๊ะ
นี่ไงพี่ฝนเจอสาเหตุแล้ว
นี่เปิดทิ้งไว้ทำไมเนี่ย
จะต้องปิดก่อน
ไม่อยู่บ้านห้ามเปิดไฟทิ้งไว้ดิ
ใช่ไม่อยู่บ้านห้ามเปิดไฟทิ้งไว้ในชีวิตจริงก็ด้วย
ใช่อันนี้จำเป็นมากเลยนะต้องตรวจตาให้เรียบร้อยว่าตรงไหนที่เปิดทิ้งไว้หรือเปล่า
ใช่แบบนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แต่ตอนนี้เราใช้ความสามัคคีช่วยกันดับไฟเรียบร้อยแล้ว
เราดับไฟไปเรียบร้อยแล้วบ้านก็ไม่เสียหายอะไรนะ
ใช่บ้านไม่เสียหายอะไรยังเป็นสีชมพูสวยสดใสเหมือนเดิม
ลงมาข้างล่างได้ยังพี่ฝน
<laughs> นี่ไงกำลังวิ่งลงไป ดูเหมือนกับว่าน่าจะมีอุปกรณ์ prop item อัปเดตอีกนะเนี่ย
นี่ประตูไปไหนก็ได้
ประตูไปไหนก็ได้เหรอ
นี่ไงลองเดินเข้ามาดิ
ไหนอะประตูไปไหนก็ได้
พอเดินเข้าไปปั๊บมาบ้านพี่ฝนเลย
ใช่จริงด้วยพอเดินเข้าไปปั๊บไปบ้านพี่เอกเลย
หมายความว่าไงเนี่ย
ก็นี่ไงประตูไปไหนก็ได้
ไปไหนก็ได้แค่ไปข้างหน้ากับไปข้างหลังเอง
นี่ไงประตูไปไหนก็ได้เข้าไปปุ๊บไปบ้านปุ๊กปิ๊กเลย
นี่ไงดูบ้านฉันก่อน
บ้านของนายเป็นสีเหลืองอย่างเท่เลย
ยังไม่ได้จัดตกแต่งอะไรเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวคราวหน้าเรามาแข่งจัดตกแต่งบ้านกันดีกว่า
เอาแบบนั้นก็ได้นะ
แต่ตอนนี้เนี่ยนะฉันมีความคิดหลายอย่างแล้ว
ทำอะไรอะพี่ฝน
เราน่าจะไปที่นู่นเลยทะเล
จริงด้วยบ้านฉันอยู่ติดทะเลนี่นะ
ใช่เราจะต้องไปที่ทะเลดูซิว่า prop ที่มีการอัปเดตมาใหม่เนี่ยนะเราสามารถไปวางที่ทะเลได้หรือเปล่า
ไม่ใช่ที่บ้านจะไปวางในทะเลทำไมอ่ะ
ก็นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรนะบ้านชายหาดนะ
อ๋อเราจะไปปิกนิกชายหาดเหรอ
ใช่จะต้องไปที่ชายหาดแล้วก็จะต้องวางของเล่น prop item ต่างๆที่ชายหาดได้หรือเปล่านะ
ทำไมสองคนนะปั่นจักรยานกันเร็วจังเลย
เพราะว่าเรารีบไป
รู้แล้วว่ารีบไปรอด้วย
มาทางนี้แล้วครับนั่นไงที่ชายหาดเขามีสะพานข้ามฝั่งไปด้วยนะ
แบบนี้เราก็ตั้งเก้าอี้ไว้ตรงชายหาดได้สบาย
ใช่จะต้องตั้งเก้าอี้ไว้ตรงชายหาดแล้วก็จะต้องวางที่กระโดด1 2 3ได้ด้วย
วางได้ด้วยเหรอพี่ฝน
จะต้องทดลองดู
ชายหาดเนี่ยนะ
ใช่ที่ชายหาดวางได้หรือเปล่า
ก็ลองวางดู
นี่ไง วางได้ของจริงอ่ะ
แบบนี้ก็ดีนะสิ
ใช่เปลี่ยนสีได้หรือเปล่านะ
น่าจะเปลี่ยนได้นะ
นี่ไงเปลี่ยนสีได้จริงๆด้วย
งั้นฉันวางตรงนี้แหละจะได้นั่งมองทะเล
งั้นฉันก็จะวางเก้าอี้นั่งมองทะเลเป็นเพื่อนนาย
ถ้างั้นแล้วก็เปลี่ยนสีให้เป็นสีเขียวด้วยเลยดีกว่า
เปลี่ยนเก้าอี้ให้กลายเป็นสีเขียวเหรอ
ใช่แล้วเปลี่ยนตามสีของพวกเราได้เลยไง
ใช่งั้นพี่ฝนก็จะเปลี่ยนสีเก้าอี้ให้กลายเป็นสีชมพู
สีชมพูเนี่ยนะ
ใช่วางเป็นสีชมพูแบบนี้เลย
งั้นพี่เอกไปนั่งฝั่งนี้แล้วกัน
นี่ไงเปลี่ยนสีได้จริงๆด้วยโอ้โหอย่างเท่เลย
สบายใจ
สบายใจแถมเก้าอี้นี้สามารถแกว่งได้เหมือนชิงช้าเลยนะพวกเรา
ลมทะเลก็เย็นดีนะ
ใช่ลมทะเลก็เย็นสดชื่นสบายใจที่ Brookhaven เขามีการอัปเดตใหม่อย่างเยอะเพื่อนๆอย่าลืมเข้ามาเล่นด้วยกันนะจ๊ะ
และถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเรา3คนขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย